คือ อันนี้ต้องว่ากันตามตรงว่าเสียค่าโง่นะครับ คือแจ็คสันเนี่ยมันเป็นนักเตะที่ไม่ได้เข้าบอลแถมอยู่แล้วคำว่าไม่ได้เข้าบอลแถมอยู่แล้วคือแจ็คสันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบ เจอรินตันเนาะคือแจ็คสันน่ะมันไม่ใช่นักบอลเกเรเว้ยอันนี้ต้องสารภาพพูดกันตรงๆสิ่งที่ผมกำลังจะบอกอย่างหนึ่งคือ มีสถิติหนึ่งน่าสนใจแจ็คสันเนี่ยตั้งแต่ข้ามปี 2025 เนี่ยประตูกับแอสซิสต์รวมกันเนี่ย3ประตูแต่มึงโดนไป4ใบก็คือทั้งเหลืองทั้งแดงเนี่ยถ้าเป็นกองหน้าจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีกองหน้าคนไหนที่แม่งจะโดนใบเหลืองเยอะขนาดนี้ ผมเคยพูดถึงแจ็คสันแล้วครับว่าแจ็คสันไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า แล้วก็ย้ำหลายรอบว่าถ้าพวกเราเชียร์เชลซีที่เคยเป็นแชมป์ยุโรป2สมัยเป็นแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ มาแล้วเนี่ยกองหน้าในเกรดระดับนี้โคตรกระจอกผมใช้คำนี้เลยฮะ นี่คือหนึ่งในกองหน้าที่กระจอกที่สุดครับผมเคยพูดแล้วถ้าผมเป็นฟาเบนแชร์กองหลังเก่าๆอ่ะ ผมเป็นแม็กซ์คิวแมนน่ะผมเตะแม่งกระจุยเอาจริงแจ็คสันไม่ได้มีความน่ากลัวเลยถ้ามึงจะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาดริดมีเอ็มบัปเป้มึงมีแจ็คสันกระจอกผมเคยพูดแล้วครับ อย่ากระแดะครับว่าอุ้ยเรารักแจ็คสันไอ้ส่วนรักก็ส่วนรักครับ แต่ ถ้าเราจะเล่นในฟุตบอลยุโรปเราจะเล่นในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ มึงกำลังจะเล่นในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพแล้วมึงใช้แจ็คสัน มึงจะชนะเขาได้ยังไงมึงจะเป็นแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเหรอ